Any day smashing plastic girl alright. On a fine holiday afternoon cafe ole.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะคะกับหมิวในรายการ Chicwhere ChicMeal ค่ะ เมนูในวันนี้ที่หมิวจะนำเสนอนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตในตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ คุณผู้ชมคงจะร้องอ๋อกันแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง งั้นเราไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ
For feeling this way and ever.
ขั้นแรกนะคะเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วพอน้ำเดือดเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเพื่อให้เส้นสปาเกตตี้ของเราเนี่ยไม่ติดกันนะคะ
Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme.
ใส่นิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ เอาเส้นใส่ลงไป
And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control.
ตามที่เราต้องการเลยนะคะ
I don't know where we'll end up, just going with the flow. Love, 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 love. Some days
แล้วเดี๋ยวเส้นก็จะค่อยๆอ่อนตัวลงจนไปอยู่ข้างล่างหมดเลยค่ะงั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ ใส่เนยลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเบคอนลงไปเนี่ย น้ำมันเบคอนก็จะออกมาเองค่ะ
Summer be two worlds apart. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat.
ตอนนี้เบคอนของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ไฟเบาลงกันหน่อยค่ะ
I knew that all along this was out of my control.
แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่แฮมลงไปนะคะ
Where we'll end up just going with the flow. Giving me love, love, love.
ผัดจนแฮมสุกได้ที่นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมเราจะใส่ผงปาปริก้านิดนึง
Your love, your love's
แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำนะคะ
Covered up my whole sky. It's filling up my heart.
แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง ตามที่เราชอบเลย ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าชีสของเราเนี่ยก็มีความเค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป แล้วตอนนี้นะคะ แฮมกับเบคอนของเราก็ได้ที่แล้ว ต่อไปเราก็จะใส่เส้นลงไป
And I thought that I was strong, but Knew that all along it was out of
ก็ค่อยๆผัดนะคะ แล้วเราก็ผัดเส้นกับเบคอนนะคะให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราพักไว้แป๊บนึงนะคะ เราจะมาทำตัวครีมกัน อย่างแรกเลยเนี่ย ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ไข่ไก่ แล้วก็ชีสนะคะ ช้อน แล้วเราก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะได้ น้ำครีมที่สวย ไข่ไก่เนี่ยเราจะเอาแต่ไข่แดงนะคะ เพราะว่าเราต้องการสีเหลืองทองของมัน จุดขายของคาโบนาร่านะคะ คือสีเหลืองทอง โอเค แล้ว เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำเนี่ยงวดขึ้นนะคะ จะได้เข้มข้นแล้วก็เหนียวค่ะ เริ่มเป็นคาโบนาร่าเต็มตัวแล้ว โอเค แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาจัดใส่จานกัน ตกแต่งผักให้สวยงามนะคะ
My brain says no. And it's only in the quiet that I hear myself breathe. I'm trying hard not to resist.
เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทย นิดนึงค่ะ
Listen to me, I'm being paranoid. I might try hard, but it's too
ปาปริก้าด้วยนิดนึงเพิ่มความหอม
Heart skips
โอเค และแล้วคาโบนาร่าของเราก็เสร็จแล้วค่ะ
My heart skips a beat. Oh, I know this time 'cause it's
ค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนูสุดเด็ดของเราในวันนี้คาโบนาร่านะคะ และคุณผู้ชมคนไหนนะคะ มีเมนูที่น่าสนใจจะแนะนำเราหรือว่าต้องการสูตรของเรานะคะ สามารถติดต่อมาได้ตามอีเมลข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหมิวอดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องขอไปทานคาโบนาร่าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I'm trying hard not to resist the joy. Don't listen to me, I'm being
Chicwhere ChicMeal.